ใช่
ถามถึงเพื่อนเขาค่ะ
อ๋อ
อ่าเพื่อนร่วมงานค่ะ
คุณเพื่อนร่วมงานก็คือคุณดารุณียศบัวพิษ
บัวพิษค่ะ
ค่ะ
อ๋อ
อายุ ยี่สิบแปด ปี อยู่เชียงรายมีปัญหาสุขภาพเป็นเบาหวานและหลายโรคใช่ไหมคะ
อืม
ค่ะ
แล้วก็ป่วยเวียนหัวแน่นหน้าอกกินไม่ได้อยากทราบว่ามีกรรมอะไรนี่เป็นห่วงเพื่อนเนาะ
อายุยี่สิบแปดเนี่ยเป็นหลายโรคแล้ว
นั่นน่ะสิ
อืมเขาแปลกมากเลย คือตอนแรกตอนแรกเราเข้าใจว่าถ้าเป็นโรคนู้นโรคนี้แล้วเราเข้าผมก็คิดก่อนที่จะมาดูเพ่งจริงๆผมคิดว่าเขาไปฆ่าสัตว์มาเยอะแต่กลายเป็นว่าเพ่งจริงๆแล้วไม่เกี่ยวกับการฆ่าเลยนะ
อืม เหรอคะ
อันนี้แปลกมันเกี่ยวกับพระพุทธรูป
อ้าว
มันเกี่ยวกับพระพุทธรูปโอ้หนักกว่าการฆ่าอีก มันเกี่ยวกับการพระพุทธมันเกี่ยวกันมันเกี่ยวกับพระพุทธรูปครับก็คือในอดีตชาติผมเห็นมีการทำลายพระพุทธรูป ทุบ
ทุบทำลายสิ่งศักดิ์
ทุบ แล้วก่อนที่พี่ดารุณีจะมาเกิดเนี่ยพี่ดารุณีอันนี้คือไม่ต้องไปบอกให้เขาหมดก็ได้นะเดี๋ยวเขาสะเทือนใจ แล้วถ้าเกิดนั่นคือเหมือนกับมีการชดใช้กรรมในนรกไปแล้ว เพราะถ้าเกิดไปทุบทำลายพระพุทธรูปขนาดนั้นก็ถ้าเกิดมาเป็นคนเลยก็ ก็ก็ไม่ใช่อ่ะครับก็จะเกิดมาเป็นสัตว์มาเป็นอะไรเงี้ยเพราะดูแล้วมันกรรมเกี่ยวกับการทุบทำลายพระพุทธรูปน่าจะเป็นการสมัยการรบ น่าอาจจะเป็นทหารพม่า ถ้าเกิด ตีตรงไหนทุบตรงไหนแล้วก็จะมาปวดตรงนั้น ปวดหลังปวดหัวปวดทั้งตัวเนี่ยครับเขาจะมาทำให้กระดุงกระดูกนอกจากโรคเบาหวานโรคนู้นโรคนี้ที่พูดมาแล้วให้ระวังกระดูกด้วยนะ ต้องไปถามเขาว่าปวดกระดูกบ้างหรือเปล่าร้าวเลี้ยวตรงไหนบ้างหรือเปล่า นะครับแล้วยังไงก็อยากให้พี่ดารุณีเนี่ยไปทำบุญเกี่ยวกับการหล่อพระบ่อยๆ
ค่ะ
นะครับอ่าฟังอยู่ไหมเอ่ย
ค่ะฟังค่ะ
ครับก็จดไปนะครับก็คือไปหล่อพระประธาน
จดไปไปแทนเพื่อนเนาะ
อะไรอย่างเงี้ยครับหรือไม่ก็ถวายพระไปบ่อยแล้วก็ขอขมากรรมกับพระที่เราเคยทุบทำลายมาในอดีตชาตินะครับให้ระลึกจิตเสมอว่าอดีตชาติข้าพเจ้ามีกรรมกับพระกับการทุบทำลายพระ ข้าพเจ้าขออโหสิกรรมนั้นด้วยนั่นเองครับบัดนี้ข้าพเจ้าได้รับผลกรรมนั้นแล้วนะครับแล้วพี่ดารุณีนี้พอพอที่จะบวชปฏิบัติธรรมไหวหรือเปล่าครับดูจากสภาพเพื่อนของเราแล้วอะ เขาไปไหวไหมอะ
อ่า เขาเขาไปมาแล้วค่ะแต่ว่าคงคงจะ
ไม่ไปแล้ว
ไปไม่กี่วันนะคะไปไปไม่กี่วันแล้วก็กลับมาบ้านคือเพลียมากคือ
อืม เขาดีขึ้นไหมล่ะเขาดีขึ้นไหมนอกจากเพียรแล้วเขาดีขึ้นไหมหรือว่าหนักกว่าหนักกว่าเดิม
ไม่ไหวอะค่ะ ค่ะ เขาเขาก็กลับมาเขาก็ช็อกอีกก็ต้องเอาหามส่งโรงพยาบาลอีกค่ะ
อ
อืมอันนี้เขาเรียกืว่าวิบากกรรมเขาเรียกว่ายังไม่ยอมปล่อย
ม ค่ะแต่อายุไม่ได้เยอะเลยนะ
แล้วเหมือนกับว่าเป็นการทด เป็นการทดสอบแต่จริงๆแล้วนะก็คืออยากจะให้เร่งบุญเกี่ยวกับการสร้างพระ
ค่ะ
บ่อยๆแล้วก็ขอขมากรรมกับพระนะครับแล้วก็หลวงพ่อโสธรช่วยได้นะครับ
ค่ะ
อืมหลวงพ่อโสธรช่วยได้ไม่รู้ว่าเขานับถืออยู่หรือเปล่าอยากให้พี่ดารุณี นะไป เอ่อบนเอ่อเขาเรียกว่าขอพรหรือบนบานศาลกล่าวขอให้ลูกจากหายจากโรคภัยไข้เจ็บ
แล้วถ้าเกิดว่าตัวพี่เขาทำแทนพี่จรุณีไม่ได้ใช่ไหมคะ
จริงๆเราต้องกรรมใครกรรมมันก็อยากจะคือจริงๆถ้าเป็นเพื่อนกันไม่ใช่พ่อแม่พี่น้องถ้าเป็นเพื่อนกันทำให้มันก็ถึงแต่ว่ามันจะไม่ได้เต็มร้อยได้สักสิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วต้องต้องต้องให้ตัวพี่ดารุณีทำเองผมถึงถามไงว่าเขาพอจะมีแรงไหมที่จะไปที่จะอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้ตอนนี้
อืม
เอ่ออยู่อยู่อยู่โรงพยาบาลอยู่อยู่บ้านนะครับ
อยู่อยู่บ้านค่ะ
อยู่บ้านใช่ไหมเขาทำงานไหวไหมเนี่ยท่าทางจะหนัก
ค่ะ ไม่ไหวค่ะเพราะว่าตอนนี้พักงานไปแล้วห้าเดือนแล้วค่ะ
เออ
โอ้ย แล้วเขามีคนอยู่เป็นเพื่อนไหมคะ
อ่าเขาอยู่กับพ่อแม่เขาค่ะ
แล้วเขาเขาใฝ่ธรรมดีไหมครับชาติเนี้ย
อืมก็ก็ช่วงนี้ก็เออเขาเห็นเขาสวดมนต์ไหว้พระอยู่นะคะ
หรือ หรือ หรือมาทำเฉพาะตอนที่มาป่วยแล้วก่อนหน้านั้น เรารู้ไหมครับว่าเขาทำมาธรรมโมหรือเปล่าหรือว่ามาเพิ่งมันจะมาทำหลังๆตอนที่ป่วย เรารู้ไหมครับ หรือไม่ทราบ
ก็ก็เขาเขาก็คุยเหมือนกันว่าเขาก็สวดมนต์ไหว้พระเหมือนกันอยู่ที่บ้านแต่ไม่รู้เป็นยังไงอ่าโรคเขามีเยอะแล้วเขาก็อยากตายอย่างเงี้ยเขาเบื่อมากเลยเพราะว่าไปโรงพยาบาลไม่รู้กี่โรงพยาบาลแล้ว
ก็
โอ
ค่ะ
เพราะหน้าที่ของเพื่อนก็คือต้องต้องต้องปลอบใจ
้ย ต้องให้กำลังใจกัน
นั่นนะครับต้องให้กำลังใจ นะคือคือพยายามอย่าให้เขาถ้าเกิดมันฆ่าตัวตายหรืออัตวิบากกรรมก็ยิ่งจะทำให้หนักเข้าไปใหญ่
ใช่ค่ะ
ซึ่งจริงๆแล้วมันเป็นเศษกรรมตั้งแต่คือคนที่คนที่ตกนรกมาหรืออะไรมามันจะมีความเจ็บปวดที่อยู่ในนรกตามมาเบียดเบียนถึงชาตินี้ด้วยอะครับ
ค่ะ
แต่ยังไงเราก็เนี่ยมันเป็นกรรมกับพระที่ผมเห็นขึ้นมา เนาะก็ถ้าอันนี้พี่ดารุณียังไม่รู้ก็ต้องไปบอกเขาให้รู้นะครับมันไม่มีวิญญาณสัตว์เลยนะ จะเป็นเรื่องของคำสาปหรือจะเป็นเรื่องของพระและทำให้ชีวิตในชาติเนี้ยเขาอาจจะไม่มีความก้าวหน้าในที่ทำทำที่ทำงานหรือกำลังจะรุ่งจะรุ่งก็ร่วงลงมาก่อนเพราะมันเป็นกรรมที่เราเคยเป็นทหารพม่าแล้วมาเผาทำลายพระหรือทุบพระทิ้งพวกนั้นนะครับมันก็เลยเป็นวิบากกรรม
ค่ะ ค่ะ
นั่นเองแล้วการงาน
ค่ะแล้วเขาจะหายไหมคะ
ถ้าจะหายไหมนี่มันตอบยากเพราะว่ากรรมมันมันยังมาบังอยู่นะครับมันก็เลยตอบในอนาคตไม่ได้ชัดเจนว่าตกลงจะจะหายหรือไม่หาย ก็ดูแล้วมันไม่ใช่กรรมในชาตินี้นะครับ มันไม่ใช่กรรมในชาตินี้แล้วชาตินี้พี่ดรุณีน่าจะเป็นคนดีใช่ไหมล่ะ
ค่ะ ค่ะเป็นคนดีค่ะ
เพราะผมมองไปแล้วมันไม่เกี่ยวกันฆ่าไม่เกี่ยวกันฆ่าสัตว์ไม่เกี่ยวกับอะไรอย่างเงี้ยดูแล้วมันจะเกี่ยวกับพระยังไงก็ ถ้าถ้ามีโอกาสเนาะก็ถ้าเรารู้ว่าที่ไหนมีหล่อพระสร้างพระประธานก็เอ่อพา
อ้าว
พี่ดารุณีไป สร้างพระหล่อพระแล้วก็ให้พี่ดารุณีกล่าวคำขออโหสิกรรมกับพระพุทธรูปที่เราข้าพเจ้าเคยมีกรรมมาก่อนเราขออโหสิกรรมนั้นด้วยครับอืมน่า
ค่ะ
ค่ะ
จะดีขึ้นนะ
ค่ะ